ถอกที่นี่เลยก็ได้นี่
โอ้โอ้พี่น้อง
โอ้น่ะ <laughs> โอ
ป๊อดพ่อแม่ปลาไหล
้ ซ้ำกันเลยกับตัวนั้นกันว่า
ถอดใจแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องสุขสุขคนจ้ายามบังลั่นพี่น้อง
โอ้ เล็ก
บางแด
บ่มี
<laughs> คือวางสันมาไง
บ่เถือก
ใส่ไว้คือเก่าแต่บัดนี้
ให้แบบว่ามื้อนี้บ่ได้เอารถมา
โอตี
เออ
โอ้ย
พลาดไปอีก
ผมบ่ถือก็ได้แง่ไว้คือเก่าแล้ว
โอ้
เอ้ยแย่ไปเลย
ไปทางพุ่นติ
ตามที่ก่อน
บังแรกบังสุดท้าย
บางแรกบางสุดท้ายเลย
ไอ้ว่างพลาดน้ำฟังเลยดิ ไอ้ย่างฟังเสีย
ต้องย่านฝนตกมันท่วม
เออ
บังลั่นอยู่ บ่ได้ปลาไหลมันเหรอต้มไก่เนาะ
<laughs> พ่อใหญ่
มันบังเลยเด้อ
พลาดน้ำฟังอยู่
มันน้ำมันคือ
น้ำขึ้นมาบักหลายเลยพี่น้อง
ไหลมากข้างน้ำผุนไม่ติดหล่นข้างมาละแถวนี้ข้างวัดดอน
น้ำป่า ปลาหอย
มีแต่ปลาหอย พี่น้อง มื้อนี้มาใส่บ่หมานเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ไปสามตัว
ทางมันมายากเลยบ่ได้ลงไปไทยพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยเอามาซื้อพี่ตัวกระเทียม
หามัน <laughs>
ฮะ
ได้ยักตัวแล้วพ่อใหญ่ในถุง
สามตัววะ
ได้สามตัวพี่น้องยามบางลั่นสิแล้วแล้วมื้อนี้บ่หมาน
ตัวนี่ตัวใหญ่ดิ
กันนะ
พูด
โอ้
พูด พูดตัวน้อยๆดิ โอ้
พ่อใหญ่เดี๋ยวเอานั่นเทใส่ก่อนจังหั่นจับ
ตัวนี้ก็สิใหญ่นี่ มันทันได้ผายปอดให้เพิ่นอยู่
โอ้ มันเอเล่เลยติ
เออ เอาตัวนี้ดิบัด
โอ้สอง
ว่าตัว
สองดิพ่อใหญ่หั่นปื๊ดพ่อใหญ่ยับมากลางพี่
ตัวนี้แหงใหญ่กว่าตัวนั้นอีกบัดนี้ สองหรือตัวเดียว
ฮะ
ตัวเดียว
พ่อใหญ่
ตัวเดียวมันตัวใหญ่ป้าดอมตัวใหญ่ตัวนี้แหงใหญ่ครับ
พี่น้อง
พูดอ่ะ เล่นขลือออกมาเลย
พ่อใหญ่งัว พูดอ่ะพี่น้อง เอ้ยตัวสั่นคูรูเลย
ว่ามันตัวนี้ใหญ่บ่แห้งหรอไหม เห็นไหม
พูดอุ้ยพ่อใหญ่ผายเร็วๆอยู่ในถุงสิออก ผายปอดเพิ่นพี่น้องเพิ่นกินอิ่มคักโพด
น่ะ เลี้ยวแล้วบาดนี่ เศร้าแล้วบาด
<laughs>
ว้า
ปล่อยปลาไหลเล่น <laughs> น้ำโถ
ไปเข้าไปเออ
โอ้
โอ้
หูดปากไปนี่ งัว <laughs>
ว้า เอาถืออยู่เทิงพี่ละถุงบกงามปานใดวะถังถุงบ่ดีปานใดวะ
เออ
ปุ่นเด้อฮอดปุ่นเด้อ
ใส่ปาดเหลียไก่อยู่ตัวคั่น เอ้า
ตื่นกัน
ตื่นกันพี่น้อง เอ้าแม่คือสองลูกคือสาม เออคู่แฝดบ่ เอาเกือบสะมัวลืมถุงอันนี้ <laughs> ได้ปลาไหลแล้วลืม
ฟัง เอาขึ้นมาซื้อได้บ่
นี่แหละ
ตัวใหญ่
เธอตัวหนึ่งแล้วว่าซั่น
มีตัวน้อยตัวใหญ่ละ ก่อนบังมันกัน มันมาได้หมดเดีย เอาว่าจอดลงนี่ก็ได้ตัว ใหญ่ดอกตัวสิน้อยดอก
โอ้หัวซักหัวฝน
ปลาไหลไปสุด
จับน้ำไปจับน้ำ เออ
นั่น
นั่นเอ้าตีว่ามันตายคือมิดอิ่มติม
บ่ตายดิ บ่น้อยมันได้ดอกพอดีๆนี่ล่ะ ได้รู้ก็โหลดิ
ได้แล้ว
ก็ใครอยู่
คือเอาขึ้นมาไว้เทิงพี่ไปไง
ไอ้นี่เราก็จะเลี้ยงมาลงนี่อยู่
บ่มันโดนเอาลงไปไว้ในน้ำก่อน เพราะว่า ถือว่าเฮาสิแล้วเวียก
โอ้บัง
ไกลบัง <laughs> เอามันๆอีกบ่บัง คือหัวซักคักเถอะแน่แท้
ดูเป็นจุดที่ปะ เอา เดี๋ยวปลาตัว นั่นแหละก็ตัวน้อยแท้
อุ้ยคือเป็นตาตัวน้อยแท้
มันบ่ตัวใหญ่ก็สิตัวน้อยตัว เนาะน้อยก็ตับน้อยครับ ก็รถจับได้อยู่เนาะ
อุ้ย ข่อยลอยออกเอ้า มันตายติพ่อใหญ่
บัวดินอยู่
น้อยก็น้อยคักน้อยแน่ตัวใหญ่ก็ใหญ่คักใหญ่แน่ ได้หลายแล้วพี่น้อง มาทางพี่
ใส่เบ็ดใส่หม้อ โอ้ยใส่แล้ว
เอามันหมานอีกกันนะ
น้ำปลาไหล
แม่นบ่
งั้นเหลือ
ก็ได้ตัวน้อยซ้ำกันอีก
ตัวน้อยเสีย
อุ้ย
หน่อยก็น้อยเกินพิกัด นั่น
นั่นเว้ย <laughs> ได้เพิ่มอีกแล้วพี่น้องโอ้ยว่าบ่หมานหมานอยู่
ไอ้ยา
เว้าแฮงพ่อใหญ่เพิ่นสิได้บ่น่ะเห็นบ่เบ็ดอันปูเพิ่น เพิ่นแบกอยู่เพิ่น
พออยู่สุกนี่ใส่กาสิว่าได้ใส่น้ำเพิ่นหรอกเพิ่นสุก
แต่เบ็ดก็บ่ทันได้ล่นอยู่
มีใส่กา
สุดท้ายติพ่อใหญ่เห็นบ่
ยัง
มิด
แต่มามีอีกสิ่งซ้ำปิงเขาดากบักหุ่นแต่ ได้ยะยาม บ่ได้ยะหลามตำรา
<laughs> อู้เกือบจะมองหัวตัก อู้โอ้ยหัวทางไหม
บางคนสุก บ่หมัน บ่ใส่นี่ตัวที่ล่าง
เดี๋ยว
บังคาสดนี่ จะยังมาถือ
<laughs> บังพอสุกกันนะพ่อใหญ่
โอ้ยเบิ่งฝั่งไว้สุกนะครับ
50 60นี่แหละเนาะ บ่พอเม็ด
ลัก
ถึกอีกแล้วพี่น้องเป็น
ม้วนสิรุ่นบักหันสิ
ตาตัวบักใหญ่เลย
บังไม่ดิ
ป้าบันตากเขา
โอ้ยบังเรียกซ้ำตัวบังสุดต้องเรียกเลยตัวนี้ไหม
บางสุดท้ายค่ะ
มากูละนักอ่ะ
ไปเอาลงกันนะ
บอกที่นี่เลยก็ได้นี่
โอ้โอ้พี่น้อง
โอ้น่ะ <laughs> โอ
ปื
้
ดพ่อแม่ปลาไหล
ซ้ำกันเลยกับตัวนั้นกันบ่ว่าไอ้นี่ไปก็อีกอ่ะ
ปื ดพี่น้องเบิ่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 ง งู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 
<laughs>
งูยักษ์งูยักษ์
มา
พ่อใหญ่จับเบิ่งกันนะ
จับบ่ได้ดอกบ่อยู่
เบิดยางเบิดได้ล่ะ
บ่ไอ้พอแล้ว เอา
พี่น้อง
โอ้หนัก
ปืด อีพ่ออีแม่ปลาไหล สามโต
เอาตัวโลกกู
สามโตโลกว่าพี่น้องพุ่นนะ เออคักแน่เลย พี่น้อง
บ่ต้องจับก็ได้ นี่
อุ้ยตัวนี้บ่ติงเหรอ
สามอาย
เดี๋ยวเอาจับเบิ่งดูเบิดยาง
บ่เป็นหยัง
โอ้เอาสามตัวนั่นออกเบาเองเลยเบาเบิงเลย โอ้จับสามได้ไหม
จับบ่ได้ดอก
ได้เออ
เออ
มันสูงก็ได้
จับปลาไหลมั้ยเนาะมันจับเป็นง่ายเนาะ เอาพอมา
พี่น้อง <laughs> สิลอยปลาไหลตาย
ตายหมด
เออเอาตัวเดียวก็ได้อะ
เอา
นี่พี่น้อง
นี่
จับโซ่โอ้งูใหญ่เว้ยพ่อใหญ่อวยหน้ามาทางพี่
ปอ
บ่เห็น พี่น้อง
นี่แหละ
ตัวนั้นใหญ่กว่าหมู่ที่เนาะคือซ้ำกัน
นั่นแหละ นี่แหละก็เจ้าซื้อตัวละ150ก็เจ้าซื้อดิ
ออกมาอีกแล้วพ่อใหญ่
โอ้ย พอแล้วไปเขาไปเฮียน หายปวดเด้อครับพี่น้อง
พ่อใหญ่ออกมาอีกแล้ว ออกมาอีกแล้ว <laughs>
ไอ้ลูกเจี๊ยบ
คันแม่นอยู่ป่าหญ้าไปแล้วดิเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะ
ไปหาบ่ได้หลิว เอา
พี่น้อง
จังใดกินจังสิแซ่บปะพี่น้องกลับบ้านกลับซองบ้าน
ไปกลับบ้านบัดนี้พี่น้อง เอาเบิดไปละ
นี่ละการหา สรุปคลิปเลยก็ได้ดิ
พี่น้องกำลังล้าง อ่ะไปยายเฮาบัด
ไปครับพี่น้อง บ่หมานปานใดดอกแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่
ได้ตัวใหญ่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
2 ตัวโล2 ตัวโลกว่า
สามตัว สามตัวลูก
ครับพี่น้องไปวันนี้เฮาสิกลับบ้านกลับซองทุกคนเด้อครับ สำหรับมาหาปลาไหล บังผมบักหลายที่บ่ถือบักคักเลยหัวก็บ่ถือนี่3-4บัง เกือบเป็นฟ้ามือนั้นบ่ได้จักตัวนี่เอาบ่พอเลยบ่ได้จักตัวเลยบัง30กว่าบังนี่
<laughs> มื้อนี้พอสุกมาแล้วก็ฟ้าวเมียก่อนพาแม่มือหาหมอเทิงบ่ได้ปลาไหลแล้วว่า
พอสุกมาก็ว่าบ่เห็น ปลาไหล
โอ้ยขานยามแล้วปานนั้นแล้วว่ะ <laughs>
ไปครับจังซี่ล่ะเฮากันบางเที่ยโซกเข้าข้างเฮาก็ได้คือกันล่ะ ผมสิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับจะไปเฮ็ดจังไดจังใดเขาก็จัง ว่ากันอีกเทื่อนึงสำหรับคลิปนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพูนจอดรถไปไกลย่างไปบ้านเฮา
ย่างน้ำละ แล้วถ้าแกเล่าเรียนมาพอกันซุมื้อตัว
เออ
นี่ความมือความนั่นมาเด้
ผู้ใด
แกร้านขายของบ้านโข
ติ เรามาหยัง
เราเรียนของมันไกลซุมื้อละ
โอ้
แต่ว่าจะไปตีมวยอยู่
<laughs>